นะคะ เนี่ยตำที่ อันนี้ตำ
แต่ต้องปีนเองด้วยนะ
อะไรนะคะ
นี่
คนแซ่บอยู่แล้วนะพี่อีทอยากจะให้แซ่บกว่าส้มตำเหรอก็
นะโมนะโมนะโม
เดี๋ยวพี่อีท อันนี้เอามาตำไม่ได้เอามาอมใช่ไหม
มาแต้มลูก
เอามาตำเหรอไอ้
จะแป้เลย
นั่นแหละ
มองอะไรมึงเนี่ย
ทำไมเย็นวะ
ไฟอยู่นู่น
อุ้ยสวัสดีค่ะโอ้ยอยู่ไหนเนาะอยู่ไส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 เนาะตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่นี่ค่ะที่คลอง3นะคะที่ร้านสะแตกแดกตับค่ะบอกเลยว่าวันนี้เราจะมาบุกร้านพี่อี๊ดโปงลางค่ะโอ้ยเมนูพี่อีทนะบอกเลยว่าคราวที่แล้ว ยอดวิวคนชมคอมเมนต์เยอะมากค่ะวันนี้นะคะรายการครัวเปิดอกของเรานะคะจะมาให้พี่อีทสอนทำเมนูที่ขึ้นชื่อของทางร้านค่ะเดี๋ยวเราไปหากันดีกว่าค่ะว่าคนดังอยู่ไหนนะจ๊ะ คนดังอยู่ไหนเนาะอยู่ใสอยู่โอ้ยคนดังอยู่ใสเนาะอยู่ใสคนดัง
ผมครับผมเป็นคนดังครับ
คนดังดังนานแล้วบอ
ก็เพิ่งดังไม่ถึง2 นาทีหรอก
เอ้าแต่หนูเห็นมาตั้งแต่เด็กเนาะ
มันไม่ดังไม่นานถ้าดังมานานมันก็จะมอดมันจะไหม้นี่เพิ่งดังนี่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 ดังนี่
อ๋อนี่เพิ่งดังบอ
ดังไฟเนี่ย
อ๋อเขาเรียกดังไฟหนูนึกว่าคนดัง
ใช่ เดี๋ยวผมเป็นคนดังเดี๋ยวพี่แนทจะเป็นคนตำ
อ๋อตำคนดัง
ตำเป็นไหม
ตำเป็น
ตำท่าดิ
บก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  ขอเชิญพี่
ตำนี่ตำนี่ตำนี่
ใช่บออ๋ออุ้ยสากใหญ่หนูชอบพี่อีทโอ้ย สากใหญ่มาก
ยินดีต้อนรับครับคุณแนทครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะพี่อีทัค่ะโอ้โหระวังตก้พี่คนดังคนดังตก
บโอ ย กลับมาอีกแล้ว
กลับมาอีกแล้วพี่อีทโอ้โห
ครับคิดเทปแล้วขอบคุณมากๆแฟนคลับดีใจแล้วก็แบบชื่นชมคุณแนทมาก
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
เป็นแบบอย่างที่ดีเป็นคนธรรมะธรรมโม
โมโม
ธรรมะธรรมโม
โม โม
คนธรรมะธรรมโมแล้วก็
โมก็ยุ่งนะพี่
เป็นคนน่ารักมากนะครับแล้วก็
ค่ะ
มา คนตามคุณแนทมากินข้าวที่ร้านเยอะมาก
โอ้ขอบพระคุณมากค่ะ
วันนี้จะมาลงมือเองหรืออะไรวันนี้
วันนี้อยากจะมาเป็นเมียเจ้าของร้านค่ะ โอ้เห็นกิจการค้าขายดีก็อยากเป็นเมียเจ้าของร้านอยากเป็นเมียเจ้าของคนดัง
โอ้ย เสียดายวันนี้ฝนตก
อ๋อนึกว่าเสียดายพี่มีเมียแล้ว ฝนตก วันนี้นอกจากไอ้ตรงเนี้ยพี่อีท
เดี๋ยววันนี้เอาอาหารพื้นๆเลยใครถ้าใครทำเป็นคนอีสานเขาบอกว่าถ้าเกิดมาเนี่ยต้องตำส้มตำให้เป็น
หนูตำเป็นนะคะ เนี่ยตำที่ อันนี้ตำอะไรนะคะ
แต่ต้องปีนเองด้วยนะ นี่
สอยมะละกอ
เห็นไหมเนี่ย นี่
เดี๋ยวพี่ลูกไหนกินได้บ้างหนูถามหน่อย
เราจะวิธีเลือกก็คือน่าจะเป็นลูกใหญ่ๆนั่นแหละที่ใหญ่สุด
พอดีคำเลย
ลูกใหญ่สุดพอดีคำ
โอ้
หนูอ้าได้นะ
โห
อ้าปาก คราวที่แล้วกบป๊อดมีแต่คนโอ้ยกินได้ทั้งคำ
เอาวันนี้เอาพื้นๆเลยก็ต้อง ปะพยาปอกๆไปปะยาสลัดหรือว่าส้มตำเดี๋ยวดูฝีมือพี่แนทว่าจะเป็นแซ่บขนาดไหนเนาะ
ฝีมือหนูเหรอหนูเป็นคนแซ่บอยู่แล้วนะพี่อีทอยากจะให้แซ่บกว่าส้มตำเหรอก็ <laughs> เดี๋ยวพี่อีทจะไปสอนหนูหรือให้หนูสอนพี่อีทตำส้มตำ
ครับ นะโมนะโมนะโม เอาตามสไตล์คุณแนทเลย
เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมาตำส้มตำกันนะคะก่อนที่จะตำส้มตำพี่อีท
ครับ
พี่ชอบกินรสไหนอ่ะ
ก็แรกๆก็กินรถสามล้อแต่ตอนนี้ก็กินรถบัสก็ที่เคยกิน เอาสูตรของพี่แนทเลย
เอาสูตรหนูใช่ไหมแล้วปกติใส่ส้ม
ครับ
ตำส้มตำอ่ะพี่อีทจะชอบใส่กระเทียมเป็นกีบหรือว่าเป็นเม็ด <laughs> เนี่ยเอาจริงๆอ่ะหนูพูดจริงๆมันจะมีกีบใหญ่กีบเล็ก
โอ้
กับอันเนี้ยเม็ดก็เล็กเม็ดเล็กส้มตำเนาะกระเทียมไทยเม็ดมันจะเล็ก
แต่ชอบเม็ดใหญ่เพราะว่ามันเต็มไม้เต็มคำดีถ้ากระเทียมเนี่ย พูดถึงอะไรเนี่ย
ก็พูดถึงกระเทียมกระเทียมก็ถ้าเป็นกระเทียมพม่ามันจะเป็นแบบ
อ๋อ ใหญ่กว่านี้อ๋อ
เม็ดใหญ่ แต่อันนี้มันเป็นกระเทียมไทยบอก
กระเทียมไทยก็ใหญ่นะเม็ดใหญ่เหมือนกันนะ
กีบเล็กมากเลยอ่ะน้อยอ่ะ
เหรอ อันเนี้ยเม็ดเล็ก เม็ดเล็ก เป็นกระเทียมไทยเม็ดเล็ก
ดีแล้วอร่อย
เข้ากับค่อยค่อยก็เล็ก <laughs> เอ้ยเดี๋ยวสากกระเบือไปไหนวะเดี๋ยวขอสากหน่อยดิตำสาก ขำ
สวัสดีค่
ฮะ
ยาย
ะ
ไปไหนมาเนี่ย
เดี๋ยวยายสวัสดียายไปไหนมา
ยาย ไปเข้าห้องน้ำมา
เดี๋ยวยายควงสากมาเลยนะทำไมสากใหญ่ขนาดนี้
โอ้ยายก็ชอบพวกสากใหญ่ลูกมันจะได้มีน้ำหนักเวลาตำทีมจะได้แหลกเร็ว
เหรออันนี้เอามาตำไม่ได้เอามาอมใช่ไหม
มาตามลูก
เอามาตำเหรอไอ้
จะบ้าเลย
หัวเปียกอ่ะหัวเปียก
ยายเอาเก้าอี้มานั่ง หัวเปียกเลย
ยายเพิ่งไปล้างมาลูกเอ้ย
หัวสากเปียกพี่อีท
เพิ่งไปล้างมา
ฮะ
เพิ่งไปล้างมา
อ๋อหัวสากเปียกโอ้เหม็นด้วย
โอ้เข้ากับเพลงเลยเมาหัวสัก
อะไรนะ
เมาหัวสัก
อันนั้นมันหัวสักอันนี้มันหัวสาก
เดี๋ยวหนูว่าไม่ต้องกินกันแล้วมันติดเลทมากเลยนะเนี่ยหัวสากเปียกอ่ะ
อ๋อ โชว์หน่อยโชว์หน่อยโอ้แต่ท่า
อ่ะ
เริ่มแรกใส่อะไร
นั่ง
ฮะ ใส่2 เม็ด
อ่า
เพราะเป็นคนเม็ดเล็กต้อง double
กระเทียมนะไปดูว่าพริก
<laughs> แล้วใส่เอาเป็น3 เม็ดหนูเป็นคนชอบ
โอ้
แซ่บแล้วต้องใส่นัวด้วยบอก อันนี้ผงนัว
ครับผมนัว
จ้ะ
อุ๊ย
ใส่หลายนัวหลายที่
เอาตามสูตรเลยตามสูตรเลย
หัวร้านเหรอ ปกติหนูไม่ใส่
เอาเหรอ
แต่เห็นพี่อีทหนูเลยต้องใส่
อ่ะ
ก็
เป็นอยู่แล้วเนี่ยโอ้โหดูท่าตำ
ตำดีๆดิตำอ่ะ นั่นแหละ
มองอะไรมึงเนี่ย
ทำไมอ่ะนี่นะคะต่อมาค่ะเราก็ใส่อะไรต่อถั่วตำถั่วบอก ตำถั่วก่อนชอบตัวแหลกๆเวลาเจอยายตำไม่ค่อยออกเลยอ่ะ
ทำไมล่ะจ๊ะ
เพราะปกติรอตำอย่างเดียวเป็นคนไม่ตำ
ยายก็ชอบตำเลยไม่ชอบให้ใครลองเหมือนกัน
จริงเหรอยายปกติหนูเจอยายอย่างเงี้ยหนูมาตำเองหนูก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เลยอ่ะโอ้จริงๆจริงป่ะงั้น
จ้ะ เอาเหรอ ให้ยายตำให้ไหม
ทำไม่ได้
หนูใส่ยายตำได้ไหม
ฮะ
เขาไม่มีสาก
ก็ของเขาใส่เครื่องยายเป็นคน
อ๋อ
อุ้ยดีสิมียายก็มี
ตำให้ไง
double นะพี่อีท
เหรอ
ช่วยกันประคองไหมล่ะประคองสากนะไหนลองซิสักอันหนึ่งช็อตที่คู่รักอ่ะนั่นแหละ
ยาย ยาย
จ้า
ยายอย่ากดดิอย่ากด
จะได้มันกด
อย่ากด
บ้าบอรายการอะไรวะเนี่ย
โอ้ทำอาหารอรรถรสไง
ใช่ทำอาหารอรรถรส
มีอรรถรสเพราะฉะนั้นเราก็ใส่ปลาร้าปลาร้าอย่างของเราก็ต้องเป็นตอน
ไอ้ปลาร้าตอนปลาร้าตอน ที่เตรียมไว้วันนี้ให้ น้องแนท
ได้ข่าวว่าพี่อีทเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะมีแค่ พ่อครัวทางภาคอีสานอย่างเดียวยังมีภาคเหนือด้วย
วันนี้เตรียมเชฟมาเลย
จริงเหรอ
ที่ร้านไม่มีแต่ว่าเพื่อ
อืม
คลิปนี้ก็เลยเชิญเขามาจากเชียงใหม่เลย
มาจากเชียงใหม่
ใช่
อย่างนี้ก็เป็นปี้อะสิจ๊ะ
มาไปชวนมาหน่อยชวนมาหน่อย
เออปี้จะอีจะอัน
พี่เป็นคนที่ไหน
ปี้ที่ไหนก็ได้ที่เขาให้มือปี้อย่าถาม
เออ
อย่างนั้นตรงนี้โชว์ได้ไหม
ยายเคยไปภาคเหนือไงเขาถามยายอย่างนี้แหละพี่คนที่ไหนยายก็ตอบแบบเมื่อกี้
นะ ว่า บอกว่า
ปี้ที่ไหนก็ได้ที่เขาให้มือปี้บอกว่าบอกใช่จะอั้นเฮ้ยยายบอกได้อั้นให้พี่ปล่อยปวดปวดปวดไปเลย
สั่งเชฟคนนี้มาจากทางเหนือเลย
เออ
เป็นเชฟที่โด่งดังมากมาจากทาง
โด่งจริงเหรอ
โด่งจริงโด่งไม่โด่งขอเชิญหม่อมถนัดดิบครับ
ม่อม สวัสดีค่ะ
มา
สวัสดีค่ะ
อีปี้อีปี้
โอ้ พี่หม่อมโดง
เอาให้ทันนะเอาให้ทันนะ
หม่อมโดงจ๊ะ
ไม่โดนะครับ
ไม่โด่งทำไมถึงไม่โด่งอะ
โดโดเฉย
โด่งอย่างเดียวว่ะว้าวว้าวโอ้โห นี่ค่ะ
หม่อมถนัดดิบเขาจะเก่งเรื่องของอาหารเหนือมาก
อ่ะ
ซึ่งอาหารเหนือต้องไว้ใจคนนี้เลยเป็นอีกช่องหนึ่ง
อีกช่อง
อีกช่องหนึ่ง
หนึ่ง
อ่ะจัดมานัดวันนี้หม่อมจะทำอะไรกินครับหม่อม
หม่อมจะทำอะไรให้หนูทานคะ
วันนี้จะยำซาจีนซาจีน
ซาจิน
ซาจีนสูตรเหนือครับ
ซาจินสูตรเหนือ
ครับ
เป็น
ซาแปลว่าอะไรนะ
ซาแปลว่า
ซาแปลว่า
สุดา
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ซาแปลว่า ยำครับทางเหนือเขาถ้าซาที่เขาคือยำ
อ๋อยำซาจิ้นก็คือยำจิ้นนั่นเอง
จิ้นก็คือเนื้อคือสิ้นใช่ไหมเนื้อ
ใช่ใช่ครับ
อันนี้เขาเรียกผ้าคีริ้วไหมคะพี่
ผ้าคีริ้วแล้วก็ตับอันนั้นเนื้อแบบหั่น
อ๋ออันนี้
ทำซ่า
อ๋อ
พี่มอมถนัดดิบก็จะถนัดถ้าไปเหนือนะไปหาได้เลยพี่ดาเนี่ยเขาจะเป็นคนรู้จักร้านอาหารอร่อยอร่อยทั่วเหนือเลยถ้าน้องแนทไปทางเหนือโทรหาพี่ดาได้เลย
จังหวัดไหนคะ
จังหวัดเชียงใหม่
เชียงใหม่โอ้เมื่อก่อนหนูอยู่
อันนี้เป็นพ่อเลี้ยงไง อันนี้ก็เป็นพ่อเลี้ยงลูกเขาตายพ่อเขาเลยเลี้ยงมา
เหรอไม่ใช่ละอย่างนั้นอ่ะ
คนละเลี้ยง
มันคนละเลี่ยงมา พี่หม่อมเชิญสอนแนทได้เลยค่ะอันดับแรกคือเราต้องใส่อะไรก่อนคะ
นี่ต้องใส่
ก่อนใส่ใจต้องใส่ถุงก่อน
อะไรนะ
ก่อนใส่ใจต้องใส่ถุงก่อน
พริกลาบมาแล้วครับ
นี่พริกลาบมาจาก
เอาไปเลยหิ้วกระเป๋าไปเลยค่ะ
เอาพริกลาบมาพริกลาบมาพริกลาบเอา
อะไรนะ
มาจากเหนือเลยนะ
นี่มาจากเหนือ
ลงเครื่องมาเลยเพื่อ
ลงเครื่องมาเลยครับ
พี่อันนั้นในนั้นมีถุงใช่ไหมพี่
มีครับ
แพ็คถุงส่วนตัวมาเหรอ
ใช่
โอ้โห
โอ้โหของขวัญล้ำค่า
อันนี้น้ำปูบ่
ไม่ใช่
พริกลาบครับพริกลาบ
พริกลาบเหนือ
พริกลาบเหนือผู้ชมมันจะไม่เหมือนพริกทั่วไปแต่พริกลาบเหนือมันสามารถเอามาต้มมาแกงมาทำน้ำจิ้มมาทำอะไรได้หลายอย่าง
อ๋อ
ใช่จะมีใส่มะแขวน
พี่ไปยำที่บ้านหนูดีกว่า หนูจะให้พี่ยำทั้งคืนเลยโอ้ยหอมหอมหอมมันเหมือนพริกข้าวคั่วที่เราไปกิน
โจ้มาหอมดิ
เย้
君の虜になってしまえばきっとこの
หอม
หอมนี้ผมไม่หอมนี่
ไม่หอมโอ้โหสองคนนี้
หนูเคยกินลาบคั่วหมู
พี่ดาวหอมดิ
อันนี้ใช่ไหม
ชอบ EP นี้ชอบ EP นี้ วันนี้ถ่ายยาวถึง2 ทุ่ม
สองลูกเลย
อะไรใส่อะไร
ใส่พริกเข้าไปก่อน
เราจะทำน้ำยำก่อน
ทำน้ำยำก่อน
โอ้โห
นี่ครับ
กล้องดูนะฮะนี่เอาไป
แค่นี้
เวลาพี่
ทำตามอย่างได้นะครับ
เวลาพี่ทำน้ำยำน้ำพี่เยอะไหมคะ
ใส่น้ำ
โอ้ไม่ค่อยเยอะ แต่มันจะเข้มข้นหน่อยเข้มข้นหน่อย
เข้มข้น
เข้มข้นเข้มข้น
นี่ทำไมครับ
อันนี้เป็นน้ำอะไรคะ
อันนี้ตอบช้า
อันนี้ดี
เป็นดีเป็นดี
อันนี้นี่ไม่ดี
อันนี้ผู้ชมดูนะอันนี้ดีเป็นดีขม
อ๋อดีขม
ดีขม
ขม
อยากกินดีไม่ขมไหมคะ
อยากครับ
อย่างนั้นต้องกินดีหนูละค่ะ ดีหม
ดีหม
ดีหมดู
ดีผม
ไม่ได้ตั้งใจขวนนะ
ดีผมเลยเนี่ย นี่ครับชูรส
อันนี้ชูรส
ใส่นิดหน่อยครับอย่าใส่เยอะ
ทำไมคะ ขนจะร่วง
มันจะลำ มันจะลำเกินครับ
อันนี้พี่ทำพี่ช่องพี่ทำเกี่ยวกับอะไรอะคะ อาหารอย่างเดียวอาหารดิบอย่างเดียวเลยเหรอ
พี่
เป็นคนติดเค็มไหมอะ
ไม่ติดครับ
อ๋อเหรอหนูนึกว่าพี่โตมาพี่ก็ติดเค็มตลอด กินเป็นก็ติดเค็มตลอดนะ
เลียเป็น
อ๋อ อุ้ยตามไม่ทันเลยนะเนี่ย เราจะใส่แล้วครับนะ
ใส่เลย
แถวบ้านยายเรียกผักพงศธร
อ๋อผักไผ่ตึ้งไผ่พงศธรเหรอ
ไผ่อยุธยา
วันนี้เป็นเกียรติมากเลยอ่ะได้พี่หม่อมมาทำอาหารให้กิน
พี่หม่อมจะบินไปญี่ปุ่นวันไหนเนี่ย
นะคืนนี้แล้วครับคืนนี้แล้วครับ
พี่อย่าลืมไปเอาแผ่นหนังหนูติดมาด้วย
อ๋อได้
ไปญี่ปุ่น
เดี๋ยวต้องไปตามหาพระเอก
อ่ะเดี๋ยว
คั่วเลยไหม
โน่นข้างหลัง
ไป
เดี๋ยวตามพี่ไปคั่วเลยไป
เดี๋ยวเราตามพี่อีทไปคั่วกันค่ะ
ไป
เอาเป็นว่าเดี๋ยวตรงนี้เราจะให้เขาต้มอึ่งแล้วก็เอาลาบเนี่ยไปคั่วข้างในครัวดีกว่าเนาะจะได้ไม่เสียเวลา
เดี๋ยวเธอเป็นรอยดำๆตรงนี้
อะไรนะคะ โดนยายอ่ะยายกูวางยา
จริงเหรอ
ยายวางยาพี่อีทดูหนูเนี่ย
ไอ้ยายมึง
เนี่ยให้พี่อีทเช็ด
เดี๋ยวใครเป็นคนทำก็ต้องเป็นคนเช็ด
มา
อ่ะกูว่ายายวางยาอยากทำเนี่ย
ยกมาด้วยยกมาด้วยยกอึ่งมาด้วย
ยายทำจริงเหรอยายยายทำหนูจริงเหรอยาย เอาดิยายโอ๊ย ยายมาโอ้ยยายยืนตัวไม่ตรงเลยว่ะว้า
ทำบุญมาด้วยอะไรวะ
อึ่งนะครับเขาจะมีตามฤดูกาลในช่วงหน้าแล้งที่จะเข้าหน้าฝนใหม่ๆพอฝนตกปุ๊บเนี่ยอึ่งก็จะออก อึ่งออกมาเพราะฉะนั้นหนึ่งปีก็จะออกมาครั้งหนึ่งเหมือนกันคล้ายๆกับไข่มดแดงประมาณนี้นะฮะช่วงนี้กำลังพอดีเลยช่วงปลายเมษาต้นพฤษภา
อ๋อเขาเรียกว่าอาหารตามฤดูกาล
ตามฤดูกาล
มาหนูใส่เองให้จ้ะ ยายมือสั่นนะยาย แล้วใส่น้ำนิดนึงนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่ ใส่เลยแซ่บๆเสร็จปุ๊บใส่อันนี้ต่อไหมหรือต้องรอให้น้ำเดือดก่อนพี่
ได้รอให้เดือดเลยใส่ได้เลย
ใส่เลยใส่พริก
ซิมน้ำซุปก่อนที่เป็นยังไงบ้าง
ซิมน้ำซุป ซิมน้ำซุปเด้อ
คืออึ่งเนี่ยเราจะต้มให้สุกก่อนนะครับผู้ชมให้สุกแบบสะอาดสะอาด
น้ำซุปอร่อยอยู่แล้ว
ได้ไหม
พี่อีทต้มด้วยอะไรน้ำซุปเนี่ยบอกได้ไหม
ได้ สูตรของเรา
อ๋อสูตรของเรา
君の虜になってしまえば
ตามึงเนี่ย
อึ้งไปสองวิ
ตามึงเนี่ยแฝงด้วยอะไรมองแนทเนี่ยฮะ
ด้วยความเอ็นดู
ด้วยความเอ็นดู
ยายมองด้วยความเอ็นดูเพื่ออยากให้เขาดูเอ็นยายอะไรวะ
มีเงื่อนงำ เอ้ย มีเงื่อน
อยากให้เขาเอ็นดูยายเหมือนกัน
อ๋อเอ็นดูยาย
เหมือนมีเงี้ยนงำนะมึงเนี่ย
เหมือนมีเงื่อนงำ
เงียนงำ
ตามึงไม่ธรรมดาเนี่ยตามึงกับตาหม่อมถนัดดิบเขาก็ชนละตานะ
นะ ใช่
ไอ้ตานั้น
เนี่ย
อันนี้เขาใส่แว่น
ก็ไม่กล้าสบตา
ไม่อันนี้ก็ใส่แว่นไง
อันนี้เขาใส่แว่น
ขอดูตาดิ ถอดดิโจ้เฮ้ย
ถอดสิ
ยังไม่ได้เติมยังไม่เติม
อะไร
ตาไม่ยอมลืมเลยท่านผู้ชม
ตาไม่ยอมลืม
แต่อึ่งสุกแล้วใช่ไหมครับพี่
เป่าดิ
ต้องหาอะไร
พัด
เป่าผิดนะ
เป่าอะไรนะ
ยายมาเป่ายายยายดีกว่า
ยายมาเป่ามายาย
ไฟหน่อยแล้ว
เป่าไฟดิยาย
ยายมาเป่าไฟที่ยาย ทำไมเย็นวะเอ้า ไป เย็นวะเอ้า
ไฟอยู่นู่น
ไม่ได้เป่าด้วยมึงลืมวิธีเป่าเมื่อกี้เลยดูดครับ
อ๋อมา
นี่ไปมาทั้ง โจมาเป่า เดี๋ยวพัด โจเป่า
พักหน่อย
เดี๋ยว
โอ้คือแข็งเลยวะ
อันนี้มันถาดเหล็ก
โอ้มันแข็งมากเลยอ่ะ
พี่อีท อันนี้ของจริงนะพี่โอ้โหแม่งปกเลยนะพี่
อันนี้
สั่น โดนสั่นเลยอะมั้ง
โอ้หนามากพกเลยอ่ะ
โอ้ยายไหน
โอ้โห
ไม่นะไม่เจ็บต้องสั่น
มันต้องตีเถิกตีแต่ถากไปอย่างเงี้ย จะไม่เจ็บ
อ๋อตีถอก
แต่ถ้าอย่างนี้มันจะเจ็บ
อ๋อจะเจ็บ
ตีไปอย่างนี้
อ๋อไม่ได้ยินเลยพี่ ไม่ดังเลยไม่ดัง
ตีถาก
โอ้ดัง
มันเป็นถาดเหล็กมันไม่ใช่ถาดที่เราเล่น
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมมา
อุ้ยพีทเปื้อนหมดเลยเนี่ยอะไรเนี่ยอุ้ย
ทำไมอ่ะ โอ้เปื้อนเปื้อนเปื้อนมาแล้วคนดังดังแล้ว โอ้ร้อนแล้วแล้ว
อันนี้ยายขอเก็บไว้นะ
ทำไมอะยายอุ้ยไฟขึ้นแล้วค่ะไฟขึ้นแล้วค่ะ
อ๋อ
ไฟขึ้นแต่อันนี้ก็ขึ้น
อันไหนอะ
โจ้
อุ้ยนอกจากพี่โจขึ้นแล้วอะไรขึ้นน่ะพี่โด่งขึ้นไหมหม่อมโด่งขึ้นไหม
ครับ ผมขึ้นตั้งแต่เช้าแล้วครับ
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อย่าไปเล่นกับหมอม
นี่ยายจ๋า
จ๋า
ส่วนไหนของยายสามารถสลัดได้จ๊ะ
ฮัลโหลลิ้นนี่
โอ้
เร็วหน่อย
ยายนี่ฉลาด สมละสมละ
ยายถูกเลี้ยงมาดีลูก
สมละแสนรู้มากๆเลยยายจ๋า ถ้าลิ้นยาวอีกนิดนะกูว่าเลียละเลียเลย
อะไร
อันนี้ใส่ใบมะขาม
ใบมะขาม
ต้องเป็นต้นอ่อนไหมคะพี่
อ่อนก็จะดียอดมันจะดีกว่า
อ๋อแล้วมันจะเปรี้ยว
มันจะเปรี้ยวหรือถ้าเป็นยอดแข็งเนี่ยหรือว่าใบแข็งมันจะออกขมๆแล้วเราจะเริ่ม
แล้วถ้าโคนนะคะ
โคนมันก็จะ
ก็ใส่โคนไงโคนของมัน
ก็เล่นขนาดนี้ใครจะไม่คิดนะ ไปทั้งโคนไปทั้งแข็งไปทั้งใบอ่อนใบแข็งแล้ว
เขาพูดถึงไอติม
นะ คุณบ้าอะไรเอาไอติ
ไม่
อ๋อจิ๊บ
มมาใส่หม้อซุป
จริง
อ๋อ
ใบอ่อนแข็งแล้ว
อันนี้มันจะเปรี้ยวโดยที่เราไม่แทบจะไม่ต้องใส่มะนาว ถูกไหม
ใช่แต่มันต้องต้มจนแบบว่ามันเดือดด้วยนะไฟเราต้องเร่ง
ต้องรอครับต้องรอ
พี่น้ำปลาเขาต้องใส่ตอนน้ำเดือด
อันนี้คือ ต้องใส่นี้ก่อนแล้วก็
ไปเลย
พอเดือดแล้วค่อยมาปรุงทีหลัง
จ้าใส่เลย
แนทเขาใส่
ใส่เลย
ใส่เลยเสียดาย ใส่ให้หม้อ
ใส่ที่คลองสามดีกว่านะจ๊ะ
อันนั้น
นี่ โอ้โห พี่น้อง
ไปไว้ก่อนไปไว้ก่อน
ครับผม
อันนี้มันสุกแล้วใช่ไหมคะพี่
เรา มาประมาณนึงแล้ว
อ๋ออันนี้ใส่ให้นิดหน่อยเพราะว่าถ้าต้มมากเดี๋ยวมันจะพุงแตก
ใช่แต่ปล่อยจนเดือดนั่นแหละ
อ๋อโอเค
หน้าฝานะ
เก่งกว่า นี่เก่งกว่า
แหมพวกเรานี่เข้าขาควรจะเปิดคณะกันนะคะ
คณะตลกเหรอ
ฮะ
คณะตลกเหรอ
คณะ AV เนี่ย
ยายขอให้เป็นคนแรก
อะไรเนี่ยกี่คนเนี่ย
ฮะ เราจะตั้งกบภาคนี้ว่าอะไรคะอึ่งภาคนี้
คนรักริมน้ำ
ฮะ
คนรักริมน้ำ
สี่ริมคลอง
อะไรนะ
สี่ริมคลอง
สี่ริมคลอง
ครับก็สี่คนอยู่ริมคลองเนี่ย
อ๋อ อ๋อสี่ริมคลอง
โอ้ย
ไม่ได้ใช่ไหม ไหนๆอึ่งก็ขึ้นมาแล้วนะคะดิฉันก็ขอจัด พี่คราวที่แล้วหนูบอกว่าอึ่งไม่ได้เข้าสปา วันนี้อึ่งสปาอย่างดีเลยพี่
เรียบร้อย
สปาดีจนขาไม่มีเลยพี่
ที่แดงทำแต่เล็บ
ต้มจนเปื่อย
ทำแต่เล็บ
ทั้งตัว
ขาหายนะคะไม่มีตัวจับนะคุณดิฉันก็
ร้อนนะ
อุ้ยไข่ชมดู ซดน้ำด้วยดูไข่ดูไข่ เดี๋ยวเอากระเพาะมันนะ
กระเพาะมันกินไม่ได้เหรอพี่อีท
ได้อยู่แต่กลัวมัน
อร่อยอ่ะ
โอ้โห
เห็นเขากินไข่แล้วยายรู้สึกจุกท้องยังไงไม่รู้
ทำไม
ทำไมอ่ะ
เขากัดไข่ใช่แบบ
กัดไข่แตก อร่อย หนูขอถามพี่หม่อมนิดนึงไหนๆพี่หม่อมก็มาแล้วพี่หม่อมเปิดร้านอยู่ที่ไหนอะคะ
ไม่ได้เปิดร้านนะครับ
แล้วอยู่ที่ไหนอะ
ร้านอาหารถ้าทางเหนือเนี่ยพี่
อ๋อรู้จักทั้งหมด
ถนัดดิบมันจะเป็นคนเป็นแชมป์การทำลาบแชมป์เชฟ
อ๋อแต่ทำไมไม่เปิดร้านนะพี่
ทำอาหารอร่อย
ไม่ยอม คิดอยู่
คิดอยู่ครับคิดอยู่ครับหาทำเลอยู่ครับ
หาทำเลเอางี้ถ้าใครอยากไปหาพี่ถ้าอยากใครอยากไปทางเหนือแล้วอยากกินอาหารอร่อยอร่อยนี่ก็ต้องติดต่อพี่หม่อม
ผมทำธุรกิจนำเข้าส่งออก
ส่งออกอะไร
ส่งออกอะไรส่งออกกะหรี่
นำเข้าแล้วก็ส่งออกไป
ใช่กะหรี่ปั๊บที่
สระบุรี
สระบุรี
ไส้ถั่วไหนค่ะ
แก้แทบไม่ทัน
เนาะอ่ะโอเคค่ะขอบคุณนะพี่หม่อมที่วันนี้มาช่วยสอนอาหารทางภาคเหนือให้แนททาน
ครับ
ทำซาจิ้นแบบคั่ว
ครับผม ซาจีนนะครับ
ซาจิ้นแบบคั่วแบบนี้
คั่วซาจิ้
ฝากทุก
อร่อย
นใช่
คนกินอึ่งให้อร่อยเลยค่ะเพราะว่า
พี่หม่อมกินเป็นไหม
ไปกินเลยกินคนละตัวเลยทั่วๆเลย
กินเป็นครับมา มาคนละสองไป
แล้วพี่อีทค่ะ
ยิ้มครับ
ครับ
ร้านพี่อีทนี่คนเยอะทุกวันไหมอ่ะ
มันก็แล้วแต่ช่วงอย่างช่วงนี้ช่วงปลายเดือนครับนะครับแล้วก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ได้แต่ว่าจันทร์อังคารพุธพฤหัสก็ปกติไม่ถึงกับต้องต่อคิว
อ่ะ
ใช่
แต่วันอาทิตย์อย่างวันนี้คนก็เยอะมาก
เพราะว่าส่วนมากคนเขาจะมาเล่นที่ดรีมเวิลด์
สวนน้ำ
ยิมเวอร์
ดรีมเวิลด์
เล่นที่ดรีมเวิลด์เสาร์อาทิตย์เขาจะแวะมากินข้าว
สำเนียงภาษาอังกฤษนี่ลิ้นดีจังเลยนะ
ดรีมเวิลด์
ดรีมเวิลด์ไหนดูลิ้นสิ
ดรีมเวิลด์
<laughs> จบลิ้นแพรวๆมากเลยอ่ะ ถึงจะสั้นแต่ก็แพรวๆโอ้
ลิ้นนี่สามารถยกคนขึ้นได้ทั้งคนเลยนะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
จริงเหรอ ขอบ้าประกอบขอบ้าประกอบ
อ๋อ
นิดนึง
อันนี้มึงยิ้มทำไมเนี่ย
<laughs> ไม่แล้วถ้า
ยายชอบดิมเลย
แล้ววันหยุดนะคะจะเลิกอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ไม่หยุดครับ
แล้วเปิดตลอด
เปิดตลอดเลยแล้วก็ตั้งแต่เที่ยงจนถึงประมาณ4 ทุ่มตอนเย็นก็จะมีนักดนตรีเล่นด้วยนางรำด้วยเล่นตรงนี้
ก็จะมีดนตรีสด
ใช่ดนตรีสด
มีโชว์มีโชว์ค่ะ
มีโชว์ด้วยเหรอคะ
มีโชว์
จ้า
มีตลกมาเล่น
มีตลกเล่น
ก็มีสดบ้างมีใส่มั่นไอ้นั่นบ้าง
ชอบสดค่ะ
ใส่อะไร
ชอบสดค่ะ หนูเป็นคนชอบสดค่ะอันนี้เป็นกระเพาะมันใช่ไหมพี่อีท
ที่เป็น
ไข่ลำไส้
แต่ว่าส่วนมากมันไม่ค่อยมีหรอกนอกจากเพราะว่าอันนี้มันกินแมงเม่ากินแมลง
อ๋อ
แต่ว่าถ้ามันออกใหม่ๆพี่กลัวจะโดนทรายเพราะว่ามันจะกินทรายเข้าไปตอนอยู่ใน ตอนมันจำศีลน่ะ
อ๋อ
นิดหน่อยก็เลยกลัวนิดนึงแต่ว่าไม่มีแล้ว
แล้วถ้ายายจำศีลยายกินอะไรจ๊ะ
ยายไม่กินกัน ยายไม่ทัน
เอ้า
มุกไม่ทัน
<laughs>
มียายคิดมุกไม่ทันยายไม่กินค่ะฮะ
กำลังเพลินๆอยู่หยุด ส่งมายายก็งงเลย
อ่ะโอเค
นี่
ครับ
พอแล้วเธอ
เขาก็ตัวกินอึ่งนะ
ครับผม
ใช่ดูกันกินดิ
ดูดิ
หงายหน้าขึ้นหงายหน้าขึ้นหน่อยก็ไม่เห็น
โอ้ยอ่ะ
หงายหน้าขึ้น
โอ้โห
โอ้ย
เลียเก่งอ่ะ
ปกติ <laughs> ลิ้นปกติกินดิบไหมเนี่ย
วันนี้กินสด
อึ่งก็กินอึ่งดิบ
จริงเหรอ
อ่า
อึ่งดิบกินหอยดิบไหม
กินครับ
ชอบน้ำแฉะๆหรือน้ำแห้งๆแฉะๆด้วย
แฉะๆครับ
<laughs> ค่ะพี่อีทฝากร้านนิดนึงค่ะเผื่อว่า แฟนคลับพี่อีทเนี่ยหรือว่าแฟนคลับช่องแนทเนี่ยอยากจะตามรอยมากินอึ่ง
ครับ ฝากร้านครัวสะแตกแดกตับนะครับอยู่ติดกับดรีมเวิลด์เลยนะครับหรือว่า search ใน Google ว่าครัวสะแตกแดกตับนะครับก็เป็นอาหารอีสานแบบพื้นบ้านแบบ original จริงๆนะครับเปิดตั้งแต่ 10 โมงจนถึงประมาณ 4 ทุ่มนะครับจะมีดนตรีมีนางรำเล่นตรงนี้มีโซนนั่งห้องแอร์กลางวันหรือข้างนอกอาจจะเป็น feel แบบนี้ก็ได้นะครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับผมค่ะเอาวันนี้นะคะสำหรับรายการครัวเปิดอกนะคะได้หมดเวลาลงแล้วค่ะฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะเอาไว้ EP หน้าเดี๋ยวเราจะไปกินอะไรกันนั้นอย่าลืมติดตามนะคะสำหรับวันนี้พวกเรา4คนสวัสดีค่ะ
สี่ริมคลอง
สี่ริมคลองนะคะ เนี่ยตำที่อันนี้ตำ
แต่ต้องปีนเองด้วยนะ
อะไรนะ
นี่
คนแซ่บอยู่แล้วนะพี่อีทอยากจะให้แซ่บกว่าส้มตำเหรอก็ เดี๋ยวพี่อีท อันนี้เอามาตำไม่ได้เอามาอมใช่ไหม
มาตำ
เอามาตำเหรอ
ไอ้เลย
มองอะไรมึงเนี่ย
ทำไมเย็นวะ
ไฟอยู่นู่น